สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตนะครับแอป Shake Marine นะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้ถอนเงินไปนะครับ ก็นะครับวันนี้เนี่ยนะครับก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเปิด PayPal นะครับ นี่ก็เป็น PayPal นะครับนะครับ นี่ก็เป็น PayPal นะครับทางแอป Shake Marine นะครับที่ส่งมาให้นะครับผมก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราถอนไป 5 ดอลนะครับ ก็ได้รับมา 4.48 ดอลลาร์นะครับจาก Shake Marine ตรงนี้นะครับ ก็มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.52 ดอลลาร์นะครับ ก็ 4.48 ดอลลาร์เนี่ย ก็ประมาณ 130 บาท ประมาณ 130 บาท ถึง 140 บาทประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ค่าดอลลาร์นะครับ ก็มีข้อความมาให้นะครับ แล้วก็แอปนี้เนี่ยเพิ่งถอนเงินเป็นครั้งแรกนะครับ จาก Shake Marine นะครับ ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้า PayPal นะครับ PayPal ก็สามารถถอนเงินไปยังธนาคารได้นะครับ ถอนออกไปนะครับ โอเคนะครับ เรามาอัปเดตกันในตัวแอปพลิเคชันดีกว่านะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับแอปนี้ก็เป็นแอปเขย่าหน้าจอนะครับ แล้วก็ทำเหรียญตรงนี้นะครับนำเหรียญตรงนี้เนี่ยนะครับมาแลกเงินนะครับ เงินอยู่ในกล่องนั่นเองนะครับ กล่องเนี่ยจะเปิดได้เมื่อมี 500,000 คะแนนขึ้นไปนะครับ สามารถกดเปิดได้ตลอดนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เริ่มเก็บใหม่นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่สมัครมาใหม่แล้วยังไม่มีรหัส referral code สามารถใส่รหัส referral code ของผมได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยสามารถใส่รหัสใครก็ได้นะครับ หรือว่าเรามีคนแนะนำมาแล้วก็ใส่รหัสนั้นเลยนะครับ ก็จะได้รับไป 1,000 เหรียญนะครับ ทั้งคนให้แล้วก็คนใส่นะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราสามารถนำวิธีนี้ไปแนะนำเพื่อนต่อได้เช่นกันนะครับ วิธีใส่โค้ดก็ให้เรามาที่คำว่า profile นะครับ แล้วก็เลือก referral code นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ไปนะครับ อันนี้ก็คือ ถ้าใครยังไม่มีรหัสก็ใส่ได้นะครับแล้วกด confirm เนี่ยเป็นพิมพ์เล็กนะครับ กด confirm ไปนะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ วิธีทำคะแนนก็คือเราเขย่าหน้าจอเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะมีไข่มุกลงมาในกล่องลงมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเลขจะถอยหลังเรื่อยๆนะครับเราเขย่า1ครั้งจะเหลือ1นะครับลดไปทีละ1เสร็จแล้วให้เรามาบวกเลขตรงนี้นะครับ เราก็ใส่เลขไปที่เขาบวกนะครับก็กดตกลงนะครับ เราจะได้รับเหรียญเพิ่มขึ้นมา 20 เหรียญเห็นไหมครับ สังเกตดีๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือลงท้ายด้วย 60 นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีก1ครั้งนะครับ เราก็เขย่าไปเรื่อยๆเขย่า1ครั้งก็ลบไป1นะครับ บวกเลขนะครับ บวกเลขนี่คือเป็นโปรแกรมการบอทช่วยเล่นนะครับ ก็บวกเสร็จมีโฆษณาขึ้นมาเรากดย้อนหลังนะครับ ย้อนกลับ เป็น 680 แล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ทำงานง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็สะสมกันยาวๆนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูที่ช็อปนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีสะสมที่ทำให้คะแนนเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่านะครับเราจะต้อง ซื้อนะครับ ซื้อไข่มุกนะครับ ให้เปลี่ยนสีนะครับ ก็คือจะต้องใช้คะแนนที่เราสะสมนั่นแหละนะครับ หรือว่าเราจะบายโดยวิธีอื่นก็ได้นะครับ ก็มี2อันทางก็คือเราใช้ไข่มุกของเราซื้อเลยนะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมซื้อไปแล้วนะครับ ผมซื้อสีแดงไปแล้วนะครับ กดนี่ก็กดย้อนกลับมานะครับ นี่นะครับไข่มุกผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ แล้วเราก็เขย่านะครับเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็เลขก็จะยุบลงไปนะครับ นะครับแล้วก็มีเลขขึ้นมาให้เราบวกนะครับแล้วก็กดบวกเลขไปนะครับจะได้ครั้งละ30แทนนะครับ ไข่มุกนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ได้ 2,500 ครั้งนะครับ โอเคนะครับเรามาดูสีอื่นกันบ้างนะครับคือเราซื้อไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะซื้อต่อได้แล้วนะครับก็จะมีบอกว่าจะได้75ได้ 2,500 ครั้งเนี่ยนะครับ150ได้ 2,500 แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเราใช้ครั้งละ20ดีกว่านะครับเพราะว่าเขามีกำหนดนะครับก็คือมีกำหนด 2,500 คือถ้าไม่มีกำหนดเนี่ยจะดีมากเลยนะครับก็โอเคนะมาซื้อให้ดูนะครับซื้อไป 99,000 นะครับ 99,000 เหรียญตรงนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับมาอัปเดตการถอนเงินครั้งแรกและก็ครั้งล่าสุดนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมเนี่ยถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญนะครับหากไม่อยากพลาดคลิปดีแบบนี้อีกอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้แจ้งเตือนเพื่อนทันทีที่ผมได้อัปเดตคลิปใหม่นะครับและอย่าลืมไปกดถูกใจแฟนเพจ อินดี้ ชาแนล ในเฟซกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ